หนูให้พี่สิบวิ
Hi สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง ห้าสิบ เอส ที เอ็ม อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านคาบาชิค่ะ เฮ้ อ่านชื่อถูกไหมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้ตรงนี้ น้ำชาเขียวอร่อยมาก วันนี้ก็จะมาถ่ายรูปแนวไหนไม่รู้เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนึง ก็เดี๋ยวไปเจอกับนางแบบเลยนะคะ อ่าแบบของเราก็มาแล้วนะคะ น้องลิน มาเร็วน้องลินอ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องชื่อน้องลินนะคะ น้องลิน น้องลินนะจำชื่อไว้นะน้องลิน น้องลินฝากไอจีนะคะ
R T D T T underscore T O N L I L Y underscore G ค่ะ
นั่นแหละ ไปกด follow กันด้วยนะคะ วันนี้ก็ มาถ่ายรูปไม่มีแดดเลยอากาศครึ้มมาก
ใช่ค่ะ
มากๆเลย นั่นแหละเดี๋ยวไปดูกันว่ารูปออกมาเป็นไงไป มุมแรกนะคะก็คือมุมนี้ค่ะ ออกแนวแบบว่าญี่ปุ่น เราไม่รู้ว่าการแต่งตัวนี้มันเรียกว่าอะไรหนูรู้ไหม
อีเกิลมั้ง
เออใช่ e-girl ใช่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 อยากแต่งบ้างแต่ดูเบ้าหน้าแล้วน่าจะไม่เข้า
โอ้ยพี่ก็แต่งได้
จริงเหรอ เอามาเริ่มมุมแรกค่ะถ้าธรรมดานะ
อ่า
อย่างนี้ก็ได้ ก็ได้ มันต้องเป็นแนว e-girl เนาะแต่มันเท่มากเลย
เอาเน้นแบบ
อย่างนี้ค่ะต้องทำอย่างนี้นะคะทำอย่างนี้ ลองดูผอมเชื่อพี่
<laughs> อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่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 
ตรง <laughs> หนูให้พี่สิบวิ
หนึ่งสอง เชิญหน้าขึ้นหน่อย อ่า นี่ นี่ แบบว่าเหมือนแบบว่าเราต้องใช้ช่วงอารมณ์หน่อยนะเป็นช่วงอารมณ์แรกที่แบบหนูหันมาอย่างนี้ก็ได้เนี่ยแบบฮะอะไรนะอะไรเงี้ย อ่าหนึ่งสองสามทำอะไร พยายามให้ติดสีที่เป็นสีตัดกันนะคะ สีแดงกับสีขาว หนึ่งสอง อ่าอีกรูปนึงนะคะ มุมนี้จะถ่ายมุมช้อนนะคะ ให้ติดน้ำปลา ตรงนี้นะ จะได้ดูแบบญี่ปุ่นสุดๆ ข้างเหมือนแบบ อุ๊ยง่วงอ่ะเพิ่งตื่นนอนอะไรเงี้ย เออ
ตื่นนอนตรงนี้
เอามา ค่ะตรงนี้นะคะ ตรงข้างๆก็จะเป็นเส้นนำสายตานะสองมุมลงมาแล้วเราก็จะติดเส้นนำสายตาสองมุมนะ แล้วก็มีน้องปลาอยู่ข้างบนนะคะ หนึ่งสอง เราก็จะเล่นการขอบหน้าต่างนะคะ ขอบตรงนี้นะ โดยที่การให้แบบไปยืนไปทำท่าดูหน้าเจอกันนี้ ใช่เดี๋ยวลองดูว่าภาพจะออกเป็นไง อ่างั้นอะไรดีมากใช่ค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับ อี พี นี้นะคะ ก็สนุกมากๆเลยใช่ไหมสนุกไหมเหนื่อยมากด้วย
ใช่ค่ะสนุกมากเลย <chuckles>
ลุกลุกคุกคานกันมาก ยังไงก็อย่าลืมกด follow ที่ช่อง ห้าสิบ เอส ที เอ็ม ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็ฝาก ไอ จี น้องอีกรอบหนึ่งนะคะ ฝาก ไอ จี น้องค่ะ
ก็ ที ที underscore T O N L I L Y underscore G ค่ะ
โอเคค่ะ ยังไงก็ขอบคุณน้องมากนะคะ วันนี้สนุกมากค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบายค่ะ